คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง ถ้าตรงนี้ต่างๆหากที่มันจะเจ็บใจถ้าสมมติเราไม่เข้าใจธรรมะ เจ็บใจ ตีความเข้าข้างตัวเองทำไมตายแต่พ่อเราทำไมตายแต่แม่เรา ทำไมตายแต่ลูกเราอย่างนี้เป็นต้นมันไม่ใช่หรอกลูกคนอื่นก็ตายพ่อคนอื่นก็ตาย เหมือนกับ หลวงพ่ออย่างนี้ หลวงพ่อยืนยันนะตั้งแต่เกิดขึ้นมาไม่เคย มีเบอร์โทรของพ่อเลย ไม่เคยโทรหากันนะ เพราะพ่อรีบไปก่อนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติในยุคปัจจุบันก็ต้องมีแล้ว เบอร์โทรแล้วรู้ว่าหลวงพ่อมีพ่อพ่ออยู่ที่ไหนเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ไปสู่สุคติใช่ไหมสู่สุคติสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้ว เราเหมือนกับมาทันไม่ทันอะไรประมาณลักษณะนี้ แล้วทีนี้บุญคุณทีนี้ เราคิดถึงบุญคุณนะ จริงๆถ้าพูดคำพานี่ชัดเจนเลยนะจริงๆหลวงพ่อก็ ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าเจ็บใจนะเพื่อนก็ล้อเล่นเมื่อก่อนล้อเล่น เขาก็ล้อเล่นนะ ก็ไม่ได้เจ็บใจนะเราก็มองเห็นว่าคนอื่นก็พ่อของคนอื่นก็ตายอยู่นี่ ไม่ใช่ตายเฉพาะพ่อเรา ถ้าพูดให้ถ้าไม่มีธรรมะถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาเราก็คงจะจมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ทำไม ตายเฉพาะพ่อเราทำไมเราต้องเอาลูกกำพร้า มันห้ามไม่ได้หรอก พญามัจจุราชเขาจ้องจะเอาไปแล้วไปทุกรายเนี่ยไปทุกคนนั่นเนี่ยแต่ขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยอันนี้ต่างหากเรา ต้องมาคิดว่าเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงเราโตมาแล้วไปเหนือไปใต้ไปนู่นไปนี่ไปขายแรงงาน ไปขายแรงงานเป็นลูกจ้างนะ ไปเป็นลูกจ้าง ไปแม้กระทั่งเมืองนอกใช่ไหมล่ะไปขายแรงงานถึงเมืองนอกเยอะแยะไปหมด ไม่รู้กี่หมื่น กี่แสนคนอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม อย่างเงี้ยเรามาทำความเข้าใจพ่อปากพ่อท้อง รับผิดชอบครอบครัว ถ้าคนเป็นหัวหน้าครอบครัว